พี่เจ พี่เจ
ไม่มีครับ เป็นเรื่องภายในของในพรรคของเขานะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะฮะฟังจากที่เขาแถลงเนี่ย ผมถือว่าเป็นคำแถลงที่ดีนะครับ เป็นมิตรต่อกัน เป็นการจากกันด้วยดีนะครับ ก็เท่านั้นนะ ไม่มีแล้วใช่ไหม
แล้วต่อไปคนก็จะมองถึงเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยค่ะว่าตอนนี้
เรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นเรื่องของท่านนายกนะครับ ผมคิดว่าท่านต้องพิจารณาแล้วแต่ความเหมาะสม
อาจารย์ครับกรณีที่ท่านนายกเรียกประชุมทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจแล้วยกเลิกครม.เศรษฐกิจไปก่อนนะครับ ตอนนี้อาจารย์มองว่าจะสามารถทำงานระหว่างสองทีมได้ไหมครับ
ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ารู้จักกันทุกคนนะครับ แล้วก็ถูกต้องแล้วที่นายกควรจะได้ข้อมูลจากภายนอกให้เพียงพอ ก่อนที่จะพิจารณามาตรการต่างๆออกมา ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็วันนี้จริงๆก็มากันครบใช่ไหมครับ ก็ไปนั่งคุยกัน
คือเดิมเนี่ยวันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่อง เอส เอ็ม อี กับรายงานภาวะเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ท่าน
ผมคิดว่าผู้ที่เข้าประชุมวันนี้เนี่ยก็มีทั้งภาคเอกชน
ท่านรองจะรายงานท่านนายกยังไงครับ
แล้วก็มีทั้งแบงก์ชาติ ข้อมูลก็เตรียมไว้หมดแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ท่านนายกจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมด เพราะว่าเรื่องที่ท่านนายกสนใจที่สุดก็คือเรื่องของการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะครับ ท่านก็เรียกประชุมแล้วก็มาตรการทางกระทรวงคลังก็เตรียมไว้แล้วนะครับ พอเข้าใจถ่องแท้ก็สามารถนำเข้าครม.ได้ จะได้ช่วย เอส เอ็ม อี ได้ทันท่วงทีนะครับ
อาจารย์ค่ะนอกจาก เอส เอ็ม อี แล้วในส่วนของอาจารย์เองจะเพิ่มเติมโครงการอื่นๆลงไปให้ประชาชนช่วงนี้ไหมคะ
ผมก็จะดูเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังเป็นหลักนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังก็ไม่ใช่ทำทุกอย่าง ทุกกระทรวงเศรษฐกิจมันมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้น กระทรวงเกษตรก็ต้องดูแลเรื่องของสินค้าเกษตร และว่าแรงภาวะการว่างงานในภาคเกษตร กระทรวงแรงงานก็ต้องดูเรื่องรองรับแรงงาน กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องดูเรื่องการค้าการขาย ทุกกระทรวงเนี่ยเกี่ยวข้องทั้งนั้น ฉะนั้นถูกต้องแล้วที่ท่านนายกได้บอกว่าท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าในรัฐบาลผสมเนี่ยทุกกระทรวงต้องเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เมื่อวานท่านนายกก็เหมือนจะพูดชัดว่าจะปรับครม.เศรษฐกิจ
ก็แล้วแต่ท่านนายกสิครับนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย
ท่านก็พร้อมที่จะรับ
โอ้เป็นเรื่องของท่านนายกครับ ไม่ใช่เรื่องพวกผม
เรื่องการเมืองจะส่งผลส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจด้วยไหมคะ หลังจากนี้ค่ะ
การเมืองดีเนี่ยเศรษฐกิจก็จะดี สังคมก็จะดี นี่เป็นเรื่องปกติ ก็ฉะนั้นจะต้องพยายามดูแลการเมืองเนี่ยให้ดี โอเคนะครับ
ช่วงนี้ถือว่าการเมืองไหวไหมคะอาจารย์
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้การเมืองถือว่าไหวต่อเศรษฐกิจที่เดินหน้าต่อไป
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยถนัดการเมืองแล้วครับ
อาจารย์เมื่อวานเห็นนายกบอกว่าอาจารย์พร้อมทุกอย่างใช่ไหมครับ
ผมพร้อมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
พร้อมไปไหมอาจารย์
อาจารย์แพ็กเกจ
กับ
ไม่ไม่ไม่
พรรค
เหมือนเหมือนเสร็จนาข้าโคถึงไหมอาจารย์
ทีม
ไม่หรอกไม่หรอกครับ
ทีมน้องๆอาจารย์รู้สึก
คือเมื่อวานนี้เขาแถลงชัดเจนนะครับ พวกเขาร่วมกันก่อตั้งพรรคขึ้นมาก็เพื่อวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน
ค่ะ
วันนี้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยก็ได้บรรลุแล้วเขาก็พร้อมที่จะ
โอเคพอพอพอเบียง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 
ไปทำหน้าที่อื่นเท่านั้นเอง
ในภารกิจของท่านเองล่ะคะบรรลุหรือยังคะท่าน
พอแล้วครับ
ภารกิจผมหมดเลย
พอแล้วนะ
ของท่านตัวท่านสมคิดเอง
พอแล้วพอแล้ว
ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีตอนนี้นะ โอเคนะครับ
ไม่ได้ทำให้ท่านน้อยใจอะไรใช่ไหมคะตอนนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ